สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ กับเพื่อนนะครับ น้องแมมมอส ทักทายหน่อยลูก
สวัสดีครับ
แดดร่มลมตกนะครับ ตามคอนเซ็ปต์หมูป่าพาตะลอนป่าใกล้บ้านนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ป่าอยู่แค่ปากซอย นะครับ พา แมมมอสมาเปิดหูเปิดตา
ถ้าปิดไมค์เทลก็ได้เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ เรื่องแบต
สำหรับหน้าร้อนจะสังเกตว่าทางด้านนู้นก็คือมีอยู่แค่2เต็นท์นะครับ แต่ถามว่าอากาศดีไหมดีครับ สูดหายใจเต็มปอด คนแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาออกกำลังกายครับ วันนี้ป่าเงียบครับมาส่องนก ไม่เจอนกอะไรเลย <laughs> ทักทายทักทาย
<laughs>
คุยไม่เป็นนะครับ
ไม่เสียนนะพ่อ
ถือว่าการจัดการของอุทยานแห่งชาตินี้ดีครับสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบ นะครับสมัยก่อนนี่ทรุดโทรมตอนนี้ถือว่าพัฒนากันเยอะ จึงคิดกันเล่นๆกับแมมมอสว่ามานอนสักคืนไหม โดยเฉพาะโซนนี้ สวยแต่เราแพนกล้องให้ดู
อ้าว อ๋อ
นะครับมุมอ่างเก็บน้ำนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นการกางเต็นท์นอน ขออนุญาตนะครับเพิ่ม ได้ป่ะนกกระยางอ่ะ มันต้องยิงแบบว่า
มองอยู่ดูอยู่
ต้องถอดกล้องออกมาแล้วยิงอ่ะเนี่ยเห็นบินแบบนี้หนูเล็งได้เลย ถอดกล้องมาแล้วยิง ไม่ทันแล้ว
เขาเรียกว่าคิดอยู่ว่าถอดไงว่าลืมอ๋อ
ห่างหายจากคอมพิวเตอร์เกมสักนิดนึงมาอยู่กับธรรมชาตินะครับ ยิ่งหนูเห็นเป้าหมายมันบินมาเงี้ยยิ่งง่ายเลยอ่ะแบบเล็งเลยลูก
เออ
กดจึ๊บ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  สวยงามมากนะครับ ถือว่าเป็นป่าใกล้บ้านนะครับอยู่แค่ปากซอย พักผ่อนในยามเย็นๆนะครับสูดไกล ร่มครับพอเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นเลยจากที่เราอยู่ที่บ้าน คือมัน ความร้อนมันสะท้อนจากถนนจากตึกจากปูน พอมาอยู่ตรงนี้รู้สึกเย็นครับ โอเคนะครับพบกับหมูป่าพาตะลอน EP ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
เลิกแล้วเหรอ
นะครับลองให้ฝึกถ่ายดู จริงๆได้ยินเสียงนกร้องหลายๆจุดนะครับ เห็นว่าแสงพระอาทิตย์เริ่มเป็นสีแดงทองสวยแล้วนะครับ
อืม
พระอาทิตย์ตก
อืม
ขาวไหม
ไหน
ไหนดูดิ
ดูก่อนว่า มันชอบถ่ายวิวไปเรื่อยเนี่ย อุ้ย
สดชื่นครับลมเย็น สูดหายใจให้เต็มปอด ชอบไหมลูก เหมาะกับการพักผ่อนครับ